กดตกลงไปเลยนะครับผมปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับนี่ได้รับเรียบร้อยนะครับผมนี่เลยนะครับเป็น ปืน MP5 นะครับถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับผมมาโอเคก็กดใช้ทันทีไปเลยนะครับผมในส่วนต่อไปเนี่ยก็มารับในส่วน การ์ดตัวละครเลเวล8ต่อเลยนะครับนี่สุดยอดไปเลยนะครับผมปุ๊บ รับเรียบร้อยนะครับผมโอเคนะครับ รับบัตรสร้างห้องต่อเลยนะครับนี่นะครับผมรับเรียบร้อยแล้วนะครับ รับดาบต่อเลยแล้วกันนะครับนี่สุดยอดไปเลยนะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับนี่นะครับผมก็ได้รับถาวรกันไปยกเซิร์ฟเลย ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง
Join the battle.
BreeS Channel นะครับก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมคลิปนี้นะครับพี่จะมาสอนรับของฟรียกเซิร์ฟเลยนะครับย้ำว่าวันนี้เลยนะครับวันที่ 19 ธันวาคมนะครับผมรับของฟรียกเซิร์ฟได้กันทุกคนเลยนะครับผมก็มีหลายอย่างเลยในคลิปนี้นะครับก็จะมีตัวละครโคโน่ตัวผู้หญิงนะครับผมแล้วก็มีในส่วนกระเป๋าสะพายนะครับได้รับฟรีๆไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเป็นชื่อบัตรสร้างห้องนะครับแล้วก็บัตรตัวละครเลเวล8ไปเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือสกินปืนนะครับ X เอ้ย X อะไรวะ MP5 หรือ MP5 นั่นเองได้รับฟรีๆถาวรกันยกเซิร์ฟเลยนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนรับกันเลยนะครับไปดูคลิปนี้นะครับพี่มีของรางวัลมาแจกกันด้วยนะครับที่ลงคลิปเมื่อวานนะครับมาโอเคเดี๋ยวพี่ไปแจกเพชรกันเลยดีกว่านะครับวันนี้แจกหนักๆเน้นๆเลยนะครับผมมาโอเคนะครับก็เข้าไปสุ่มมาเลยนะครับเป็นเว็บ YouTube Random Comment นะครับผม Picture นั่นเองนะครับก็นำลิงก์ลงนำลิงก์คลิปเมื่อวานมาสุ่มนะครับก็มีทั้งหมดเนี่ย188 คอมเมนต์เลยทีเดียวนะครับมาเดี๋ยวพี่เริ่มสุ่มมาเลยนะครับ3 2 1ไปครับผมคนแรกได้เลยหรือเปล่าโอ้โหพลาดไปนะครับผมคนแรกก็ไม่ใส่อะไรมาเลยนะครับคนที่2โอเคเป็นน้องคนนี้เลยนะครับผมก็ มี UID ด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวพี่จัดการเติมให้เลยนะครับไม่ต้องห่วงพี่เติมจริงแจกจริงโชว์สลิปกันแน่นอน 100% นะครับน้องๆไม่ต้องห่วงนะครับผมแจกจริงแน่นอนโชว์สลิปกันเลยนะครับผมนะแต่ตอนนี้เข้าระบบไม่ได้ว่ะ <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะครับมันให้ติ๊กปั๊บโอเคนะครับเข้าสู่ระบบไปนะครับผมน้องคนแรกเป็นน้อง PS Shop Tank นะครับผมโอเคจัดไปนะครับผมมาพี่รายงานเติมให้เลยนะครับเน้นๆหนักๆวันนี้ขอ2รางวัลแบบจดๆเลยนะครับมา ใส่ปุ๊บนี่เรียบร้อยแล้วครับผมเป็นน้อง PS คนนี้เลยนะครับได้รับ68 Diamond ฟรีนะครับมาต่อคนที่2ครับผมไม่รีรอช้านะครับผมไป น้องคนที่2ไม่มีชื่อเฟซนะครับน่าเสียดายนะครับผมน่าเสียดายมาคนที่3 <laughs> นะครับผมUID ครับผมนี่ก็ใส่ UID มาครบเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวพี่ออกจากระบบตัวนี้ก่อนนะครับผมปุ๊บ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับปั๊บปั๊บปั๊บนี่แล้วก็เข้าสู่ระบบไปรอสักครู่นะครับผมมา เป็นน้องคนนี้เลยนะครับ AWM นะครับ A S N นะครับสักอย่างเนาะ <laughs> อ่านถูกไหมวะเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่เอาบัตร Garena มาใส่ให้เลยนะครับนี่เติมจริงจ่ายจริงทุกคลิปเลยนะครับปุ๊บนี่เรียบร้อยนะครับผมใครนะครับที่อยากได้แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กด แชร์คลิปนี้คอมเมนต์ยูดีคอม
Join the battle.
เมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับมาเดี๋ยวพี่จะพามาดูการรับของฟรี
Be the legend.
คลิปนี้เลยนะว่าจะรับยังไงนะครับได้อะไรกันบ้างนะครับมาเดี๋ยวพี่จะมาสอนรับกันเลยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วพี่ขอคนละ1ไลค์ก่อนเลยนะพี่ขอคนละ1ไลค์กันก่อนเลยตอนนี้นะครับถ้ากดไลค์กันแล้วเราไปดูกันเลยโอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในเว็บเติมฟรี .com แล้วนะครับเว็บสุ่มเพชร Free Fire ที่ดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้เลยนี่กำลังฮอตนี่กำลังฮิตกันเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูเลยนะครับก่อน จะสุ่มนะครับก็ไปอย่าลืมฝากเครดิตด้วยนะครับตอนนี้พี่มีเครดิต 3,300 เลยนะครับ มาดูกันว่าจะออกง่ายหรือเปล่านะครับสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูเลยนะครับเว็บนี้ได้จริงแน่นอน 100% นะครับครั้งแรกโอ้ย ได้ว่า517เพชรว่ะเฮ้ยเอาเรื่องนะครับผมนี่ตีเป็นเครดิตโอ้ยได้กำไรมา100โอ้ย เฮ้ยร้อนใหญ่เฮ้ยเรียบร้อยครับผมนี่เป็นไงนะครับ 36,970 เพชรเลยนะครับโอ้โห ตีเป็นเงินตอนนี้พี่ได้กำไรโอ้โหประมาณเกือบ 2,000 เครดิตเลยนะครับจากนั้นเราเข้ามาที่ฝากถอนนะครับก็ถอนเป็นเงิน wallet ออกมาได้เลยนะครับจากเครดิตตรงนี้นะครับผมก็เป็นเงิน wallet นำไปซื้อเพชรได้เลยนะครับโอเคนะครับผมไปเลยในเกมต่อโอเคนะครับกิจกรรมก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เลยนะครับเป็นกิจกรรม Chrono เลยนะครับสอนรับของฟรียกเซิร์ฟเลยนะครับผมเราก็มาดูในส่วนแรกเลยนะครับนี่เป็นกิจกรรมรับของฟรีนะครับเล่นครบ60นาที รับเป็นการ์ดตัวละครเลเวล8นะครับแล้วก็เล่นครบ3ชั่วโมงนะครับรับเป็น บัตรเปลี่ยนชื่อนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็น login 5ครั้ง ก็วันนี้เลยนะครับได้รับดาบหัวตัดนั่นเองนะครับแล้วก็เล่นนะครับใส่เดี่ยวนะครับรับเป็นตัวนี้เลยคูปองแลกเปลี่ยนปืนนั่นเองแล้วก็นี่เลยนะครับทีเด็ดของเราก็คือ สะสมนะครับโทเค็น Red Power Q นะครับได้รับเป็นนี่เลยนะครับเป็นสกินปืนนะครับผม MP5 นะครับฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาสอนแลกให้ดูเลยนะครับผมมาโอเคเดี๋ยวแลกให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมปุ๊บ กดตกลงไปเลยนะครับผมปุ๊บ เรียบร้อยนะครับสุดยอดไปเลยนะครับนี่ได้รับเรียบร้อยนะครับผมนี่เลยนะครับเป็น ปืน MP5 นะครับถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับผมมาโอเคก็กดใช้ทันทีไปเลยนะครับผมในส่วนต่อไปเนี่ยก็มารับในส่วน การ์ดตัวละครเลเวล8ต่อเลยนะครับนี่สุดยอดไปเลยนะครับผมปุ๊บ รับเรียบร้อยนะครับผมโอเคนะครับรับบัตรสร้างห้องต่อเลยนะครับนี่นะครับผมรับเรียบร้อยแล้วนะครับ รับดาบต่อเลยแล้วกันนะครับนี่สุดยอดไปเลยนะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับนี่นะครับผมก็ได้รับถาวรกันไปยกเซิร์ฟเลยนะครับนี่นะครับผมไม่รู้ว่าถือหน้าล็อบบี้ได้หรือเปล่านะครับมาเรามาดูกันนะครับว่าถือได้หรือเปล่านะครับ
Join the battle.
ไม่น่าได้นะครับผมโอเคไม่เป็นไร
Be the legend.
นะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ด้วยนะครับในส่วน Lucky Royale นะครับผมนี่ตู้สุ่ม Lucky Royale ที่เข้ามาใหม่เลยนะครับนี่ก็จะเป็นตู้สุ่มตัวนี้เลยนะครับชุดตัวนี้เลยนะครับมาโอเคเดี๋ยวพี่เลือกออกก่อนเลยแล้วกันนะครับเอาตัวนี้ออกเลยแล้วกันนะครับที่ไม่อยากได้นะครับปุ๊บ แล้วก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาดูตรงนี้ก่อนนะครับก็จะมี top up นะครับเติมตรงนี้ตรงไหนเนาะเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่เลยนะครับเติมครบ499เพชรรับเป็นท่าทางตัวนี้เลยนี่นะครับเป็นท่าทางดิจิตอลนะครับฟิชิกนะครับนี่ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยนี่นะครับผมอ่ะพี่ไปเติมเลยแล้วกันนะครับปั๊บเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมก็เติมให้ครบหรือเติมให้เลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวขอเติมตรงนี้ก่อนปั๊บนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวถ้าเติมเสร็จนะครับมันก็จะได้เลยนะครับเติมเสร็จได้เลยนะครับเป็น ท่าทางนะครับฟรีคิกนั่นเองนะครับพี่ก็เติมที่เรียบร้อยแล้วนะครับปั๊บ มานะครับผมปึ๊บ นี่เลยนะครับสุดยอดไปเลยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับปั๊บ นี่ท่าทางมาแล้วเอ้ยไม่ใช่อันนี้ได้แล้วนะครับผมอันนี้ได้แล้วนะครับผม โอเคเรามาดูกันในส่วน top up นะครับผมมาอยู่ไหนนอนะครับปั๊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 บ สงสัยได้ไปแล้วแหละนะครับในส่วนท่าทางนะครับในส่วนท่าทางได้ไปแล้วที่เมื่อกี้พี่บอกนะครับผมมาเรามาดูในส่วนกิจกรรมตัวนี้กันบ้างนะครับเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูเลยนะครับว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับมาครั้งแรก9เพชรนะครับผมไป นะครับผมครั้งแรก9เพชรจะว่าไงนะครับจะดวงดีหรือเปล่านะครับมีดาบคารานะด้วยนะครับผม ถ้ามาแบบนี้พี่ว่าน่าจะเกลือยาวๆนะครับผมพี่บอกเลยนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับผมมาเรามาดูกันนะครับผมมาจะได้หรือเปล่านะครับผมมาต่อเรื่อยๆครับผม ได้หรือเปล่าเฮ้ยไม่ได้นะครับผม โอเคไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับก็ไว้มาสุ่มต่อนะครับโอเคสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเข้าไปในเกมกันต่อเลยนะครับก็โอเคนะครับรับของฟรีไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นไงกันบ้างนะครับคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนนะครับสำหรับการสอนรับ ของฟรีในกิจกรรมโคโน่นั่นเองนะครับที่มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับนะครับผมแล้วก็ในส่วนวันที่ 20 นะครับ 20 ธันวาคมเนี่ยนะครับเป็นวันพรุ่งนี้นะว่าจะเป็นการนะครับผมนำโทเค็นมาแลกกระเป๋าโคโน่นะครับฟรีๆเหมือนกันเลยนะครับใช้
Join the battle.
25 โทเค็นเท่านั้น เองนะครับในส่วนวันที่
Be the legend.
20 ธันวาคมนะครับแล้วก็ ในส่วนวันที่ 21 นะครับ 21 ธันวาคมเนี่ยก็จะมีของฟรีเหมือนกันเลยนะครับเป็นท่าทาง Victor Dance นั่นเองนะครับผมเป็นการเล่นกิจกรรมนะครับเพื่อจะมาแลก ของนะครับเป็น ท่าทาง Victor Dance นั่นเองนะครับก็รอ ติดตาม ชมตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่จะมา
Join the battle.
อัปเดต
Be the legend.
ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผมนะโอเคนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวพี่มาแถมโค้ดกันดีกว่านะครับเป็นโค้ดยกเซิร์ฟเลยนะเป็นโค้ดยกเซิร์ฟ creator กันบล็อกเลยนะครับผมเนาะอ่ะมาเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูเลยนะครับก็โค้ดนี้ใส่ได้ยกเซิร์ฟเลยใส่ได้ ID ละ1ครั้งเท่านั้นนะครับย้ำว่า ID ละ1ครั้งเท่านั้นนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ใส่ก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ใส่ก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับผมมาโอเคเป็นโค้ดนี้เลยนะครับนี่นะครับนี่ 2 UBP นะครับ VL V5 นะครับ 6 MHB นะครับผมแล้วก็ RE3B นั่นเองก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับผมเนาะก็เป็นโค้ด creator กันบล็อกนั่นเองนะครับพี่ก็ได้ มาจาก GM เลยนะครับผม
Join the battle.
พี่ก็เป็น creator นั่นเองนะครับ
Be the legend.
creator Free Fire นะครับก็โค้ดนี้ก็มาทุกอาทิตย์เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมีมาอัปเดตให้ตลอดเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยมาสอนรับของฟรีกันสั้นๆแล้วก็แจกเพชร Free Fire ยกเซิร์ฟมีสิทธิ์ได้ยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมมาโอเคก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องพี่ด้วยนะครับผมใครที่อยากได้เพชรก็อย่าลืม คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ชื่อตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ